สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่ เอส เค Net เอ ไอ นะคะ วันนี้เรามาดูแผนรายได้สำหรับนักทำกำไรนะคะอ่ามาดูนะสำหรับแพ็กเกจในการเริ่มรับกำไรกับ เอส เค เอ ไอ นะ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นกันนะกับแพ็กเกจ สองหมื่นสองพัน นะที่จะได้รับกำไร หกหมื่นหกพัน บาทนะ โดยวันนี้นะแพ็กเกจนี้คือเราเปิด สองหมื่นสองพัน จำนวน สาม รหัสนะคะอ่าวางผังแบบนี้เลยนะ รหัสข้างบนนะ สี่พัน พี วี นะคะ แล้วก็ซ้าย สี่พัน ขวา สี่พัน นะคะ และก็จะมีรหัสที่รองรับอยู่ข้างล่างอีก หนึ่งร้อย พี วี จำนวน สี่ รหัสนะ เราก็จะได้รับ เจ็ด รหัสแบบนี้เลยนะคะอ่าเรามาดูนะสำหรับแพ็กเกจนี้นะ เราจะใช้ทุนนะอยู่ที่แพ็กเกจ สองหมื่นสองพัน จำนวน สาม รหัสนะคะอ่าอยู่ที่ หกพัน เอ้ย หกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ และแพ็กเกจข้างล่างอีก ห้าร้อยเก้าสิบ คูณ สี่ นะคะ ก็ สองพันสามร้อยหกสิบ นะคะ รวมแล้วเราจะใช้ทุนอยู่ที่ หกหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะ มาดูกำไรนะที่เราจะได้รับนะคะ เราจะได้รับค่าแนะนำนะคะอ่าเข้าแบบเรียลไทม์เข้าแบบทันทีถอนได้ทันทีนะ ค่าแนะนำนะสองรหัสซ้ายขวาก็คือ สี่พัน บวก สี่พัน นะคะ และยังมีรหัสข้างล่างอีก สี่ รหัสนะ จะได้ค่าแนะนำกลับมาอีก สี่ร้อย นะคะ รวมนะค่าแนะนำเราจะได้กลับมาที่ แปดพันสี่ร้อย บาทนะคะ และก็จะมีค่าจับคู่นะที่จะเข้าตอนเที่ยงคืนนะคะ เราก็สามารถกดถอนกันได้หลังเที่ยงคืนนะคะ ค่าจับคู่นะคู่แรก สองพันแปดร้อย นะคะ แล้วก็ข้างล่างอีก หนึ่งร้อยสี่สิบ นะอ่าเม็ดหนึ่งร้อย อีก สอง รหัสก็อีก เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ นะ รวมค่าจับคู่เราจะได้รับอยู่ที่ สามพันแปดสิบ บาทนะคะ รวมรายได้นะที่เราจะได้รับนะทันทีเลยก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะ เราได้รับกลับมาทันทีเลยเห็นไหมคะว่าอ่านะได้เงินกันรวดเร็วทันใจมากๆเลย และยังมีรายได้อะไรอีกนะ เราจะได้รับ ตัว all sale ด้วยนะ วันละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะอ่าหนึ่งร้อยสิบ บาทต่อวันนะ คูณ สาม รหัสนะ ก็วันละ สามร้อยสามสิบ นะ คูณ สามสิบ วันนะ เราจะได้รับอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ อันนี้คือเป็นโปรโมชั่น all sale ที่เราได้รับนะอ่าและก็ยังมี เอ ไอ Pool อีกนะ ที่เราจะได้รับเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โดยบริษัทนำส่วนแบ่งกำไรนี้มาแบ่งให้กับเราในทุกๆวันนะ อันนี้เรายังไม่ต้องใส่ยอดเงินไปนะ เรารับ คำนวณแค่นี้ก่อนนะ เพราะรายได้มันจะมามากขึ้นนะ เอ ไอ Pool เนี่ยมันได้ไม่เท่ากันทุกวันมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ยอดเกิดขึ้นทั้งบริษัทนะอ่านะแล้วก็มาสรุปกันสักนิดนึงนะสำหรับแพ็กเกจนี้นะคะเจ็ดรหัสนะใช้ทุนอยู่ที่ หกหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะอ่าได้ค่าแนะนำค่าจับคู่กลับมาทันทีเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะคะ เท่ากับว่าเราใช้เงินอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะคะอ่าและยังได้อะไรอีกนะสินค้าเรานะอ่าในแต่ละแพ็กเกจเนี่ยสามสิบ ชิ้นเราฝากบริษัทขายผ่านระบบ TikTok นะคะอ่ารวมแล้วสินค้า เก้าสิบ ชิ้นเนี่ยเราจะได้รับเงินกลับมาอีก สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะอาอาจจะได้เยอะกว่านี้นะคะก็รวมแล้วนะเราใช้ทุนจริงๆอยู่ที่ สามหมื่ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะ เราจะได้รับกำไรรวมแล้วเท่าไหร่นะอ่าอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะ ก็คือ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ได้เท่านี้นะ และก็หักจากยอดที่เรารับไปแล้วนะ ค่าแนะนำค่าจับคู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท รวมแล้วนะกำไรที่เราได้รับนะ ใน เจ็ด รหัสที่เราลงตรงชุดนี้นะ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบ บาทนะอ่าเราจะรับกำไร หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบ บาทนี่กี่ชุดก็ได้นะ เรานำกำไรไปเปิดแพ็กเกจนะ ในเซตเดิมของเรานี่แหละ เจ็ด รหัสนะนำกำไรไปเปิดซ้ำเป็นร้อยรอบก็สามารถทำได้นะ โดยไม่ได้ใช้เงินทุนเพิ่มเลยนะ เราใช้ทุนก้อนเดียวแต่รับรายได้ไปไม่มีจำกัดจะรับไปกี่รอบก็ได้เราจัดเซตแบบนี้นะ จะรับเป็นสิบรอบร้อยรอบนะ ไม่มีปัญหาเลยนะ กับที่นี่เราเป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายนะ รับรายได้แบบรวดเร็วทันใจและคุ้มค่านะสำหรับ อ่าเขาเรียกว่านักทำกำไรตัวจริงเลยนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ